ไขเบื้องหลังน้องเตยทำไมต้องหลอกสามีว่าท้อง หนุ่ม กรรชัยโพสต์สั้นๆแต่ขำมาก จากกรณีที่เกิดดราม่าอันโด่งดังระหว่างน้องเตยกับโรงพยาบาลที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในประเด็นเรื่องการตั้งครรภ์แต่เด็กหาย ต่อมาหนุ่ม กรรชัยพาไปตรวจร่างกาย ผลออกมายืนยันว่าไม่ได้ท้อง ทำให้คนสงสัยว่านี่เป็นการท้องทิพย์หรือเปล่า คือไม่ได้ท้องแต่มาหลอกสังคมว่าท้องจนสุดท้ายน้องเตยกับสามีออกมายอมรับแล้วว่ากุเรื่อง ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทย พี บี เอส รายงานความคืบหน้าว่าทั้งสองคนได้ยกมือไหว้ขอโทษสื่อมวลชน พร้อมสารภาพว่าเรื่องทั้งหมดโกหก โดยต้นเรื่องภรรยาเริ่มหลอกสามีก่อนว่าท้องเพราะรัก อยากจะให้สามีแสดงความรักดูแลเอาใจใส่ ภายหลังพอตกเป็นข่าว ก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ทำให้ตัวภรรยาเกิดอาการเครียด มารับสารภาพกับสามีว่าไม่ได้ท้อง แต่ช่วง สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมาเกิดแท้ง ขณะเดียวกันจะมีการแถลงข่าวขอโทษโรงพยาบาลอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ส่วนสภ.เมืองสุพรรณเตรียมแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จ เนื่องจากฝ่ายสามีของน้องเตยเคยแจ้งความเอาผิดกับโรงพยาบาลเอาไว้ ปฏิกิริยาของหนุ่ม กรรชัยหลังจากรู้ข่าว ด้านหนุ่ม กรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสที่เป็นคนพาน้องเตยไปตรวจร่างกายถึงโรงพยาบาล มีการโพสต์รูปตัวเองหันข้าง มีหน้าท้องยื่นออกมาเห็นได้ชัด ผ่านทางทวิตเตอร์กรรชัย ว่าในวันที่พ่อท้องทิพย์ พร้อมอีโมจิมองบน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ